สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ยายน้องอยู่กินข้าวอยู่บ้านเฒ่าแก่ อันนี้ตำน้ำปลาร้า ต้มยอดแค นึ่งปลา ต้มจืดซี่โครงหมู มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ทำดี
นี่ต้ม ยอดแค ตัดเอาข้างบ้านเฒ่าแก่นี่แหละ วันนี้ตัดยอดแคเพิ่นการไปเลยเลย นี่ ยายน้องชอบกิน กินข้าวก็หลานชาย โอ้ปลาร้านี่แน่นอน อันนี้เฒ่าแก่ตำปลาร้า ชอบเลยน้อง น้ำปลาร้า กินข้าวกับหลานชายเด้อพี่น้อง ได้ยินเสียงแดกก็แก๊กก็แก๊ก
ๆแจ่วปลา
มีนึ่งปลา มีต้มจืดซี่โครง
ต้มมะระ
ต้มจืดไอ้ซี่โครงมะละ ตัวเองกินยอดแคไหมลองไหม
เอาดิลอง
โอเค
ก็ลองนี่ไงอ่ะ อันนี้ อันนั้น
เอาไหนเอาดอก
ดอก
จะเอาดอกหรือจะเอายอดอ่ะ
เอายอดแล้วกัน
หลานซ้ายหลานซ้ายบ่เคยกินดอกลองอ่ะซะ
ปลูก ทำแล้วนี่
ไม่เข้าเหรอ
ไม่ให้มันต้องเอาออกอย่างนี้เอาออกเหมือนป้าน้องนี่เอาออกอย่างนี้
อ้าวทำไมกินใบเหรอ
กินใบไงอันนี้มันแข็งไง
กินใบแต่ไม่กินก้าน ลูกก็รีดออกแล้วลูกก็ไปเอาตักน้ำจิ้มนิดนึงไปตักน้ำไอ้นั่นนิดนึง
ไม่ทันละ
ลองไว้ลูก
กินก้านได้ไหม
ได้มันแข็งลูกกินได้ไหมล่ะลูกว่ามันแข็งไหมอ่ะ
เดี๋ยวน้องชอบกินผักต้ม
อร่อยอ่ะ เผ็ดไหม
เข้ากันอ่ะ
เข้ากัน ดี
เป็นไง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย มันกินรูดเอาก้านมันก็ไม่กิน เขารูดเอาแบบนี้
ยอดมันแก่นะเนี่ย
นั่นแหละหลานชายตัวเก็บหันบ่แม่นขน้อยเก็บเด้ กำเนี่ย หลานชายเป็นคนเก็บ
แก้หวัดนะเนี่ยไอ้ใบยอดแค
แก้ไข้
แก้หวัดเขาบอกใครเป็นหวัดเป็นไข้นี่ สมุนไพรตัวดีเลย
ใหญ่น้องซอบ เข้ากันเฉยครับท่านผู้ชม กับปลาร้า
แจ่วปลาร้า ถึงไหมเนี่ย
ไปติดแต่รถกับบ่ได้กินอาหารพวกนี้เนาะพี่น้องกินแต่อาหารไตเบื่อ อาหารใต้มันเผ็ดมันเค็ม
อาหารประจำภาคเขา
เฮาก็อาหารประจำภาคเฮา
อร่อยเขาแต่อาจจะไม่ถูกปากเรา
แม่น
ส่วนอาหารอร่อยของเราก็อาจจะไม่ถูกปากเขา
เออ มีปลานึ่งนำได้พี่น้อง
ปลากระพง
แต่ยายน้องขอกินอันนี้ปลากระพงนึ่งขอกินอันนี้ก่อน
มันเข้ากัน กับแจ่ว
ขอกินน้ำพริกกับ
นี่
ดอกแคก่อน
จะเจริญอาหารก็เพราะแจ่วปลาร้านี่แหละ
เป็นแต่แซ่บนะพี่น้องเนาะ
กินกับปลาด้วยก็เข้ากัน
ยายน้องแซ่บอหลี <laughs> ยายน้องแซ่บ
ปลากระพงเนื้อแน่นปักเลย
ขอกินปลาร้าก่อน
ให้ลองดอก
ลูกจะเอาดอกอีกเหรอ ลูกอยากลองดอก
ดอกมันจะมีตรงเส้นกลางๆอ่ะขมอยู่น้อยดึงออก
เขาบอกว่าเส้นอะไรเส้นผม
เส้นขมมันอยู่ตรงกลางเกสรมันใหญ่ๆอ่ะ
แต่จริงๆไม่ต้องเอาออกหรอกขมก็เป็นสมุนไพรเป็นอันนี้
ไม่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 เอาไม่เอา
ฮะ
อืมแหละ
ลูกจะเอาน้ำจิ้มไหน
อันนั้นไม่ออก
จิ้มแจ่วเหรออันนี้มันจิ้มน้ำจิ้มไอ้คนละอย่างกันนะ
เอาน้ำจิ้มปลาร้ากับป้าน้องก็ได้ตัวเองก็แตะน้อยๆ
ไม่จิ้ม
จิ้มก็ลองไป
ไม่จิ้มก็ลอง
หวานอะ
หวานนี่ของสดนะ
ดอกมันจะหวาน
หวานมาก
เราเอามาปุ๊บแล้วเราก็ต้มเลย
แม่ไม่เคยทำให้กินจะมี
หวานมากเลย
ก็น้อง มาลงของกรุงเทพแล้ว งานตรงนี้พี่น้องก็เลยเข้ามาบ้านเท่าแก่ มันรองานหลายมือ ไปนอนในปั๊มตอนนี้ก็บ่ค่อยปลอดภัยมันเด้ โควิดมันแรง ก็เลยมาแปดริ้วบ้านเท่าแก่
มีต่อนด้วยนะ
มีตอนนะ
ปลากระดี
อยากฉีดอยู่ เพราะว่ารถมาลีมาตกค้างอยู่กรุงเทพเยอะ ปั๊มพีทีมันบ่มีที่จอดไม่น้องมัน รถแน่นเอี้ยเลย ปกติยายน้องก็จอดนั่นแหละ นี่รถแน่นมันบ่มีที่จอด ก็เลยมาจอดบ้านเท่าแก่
เผ็ดแล้วคุณ เผ็ดเหรอ
อันนี้ปลากระพงนึ่งได้พี่น้องเนี่ยเต็มถ้วยเต็มจาน
ตัวมันใหญ่ปะ
โตบักไงนึง แต่ยายน้องชอบอันนี้เนี่ย นี่ปลาร้าเท่าแก่เพิ่นตำปลาร้า
แจ่วแจ่ว
เดี๋ยวปลาร้า เอาเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายน้องจะกินต่อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ยายน้องเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม